เล่นผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ บ่หยุดบ่หย่อน เบิ่งดู เล่นบ่มีให้เป็น ตอนแรกว่าสิบ่อัดแล้วล่ะคลิป เขาคาบอยู่นั่น เขารออยู่ เห็นบ่ คาบปากกันก็ไปเล่นผู้เดียว เล่นเปลือกขนม เล่นผู้เดียวสิเป็นชั่วโมงแล้วพี่น้อง เนี่ย ตอนแรกว่าสิบ่อัดดอกคลิปอะ นอนเบิ่งเขาเล่น โอ้ย เบิ่งดูน่ะ ม่วนหลาย <laughs> เล่นผู้เดียวนั่นน่ะ เป็นหยังแนมหน้าเฮ็ดหยัง ดื้อ ดื้อหลายหลาย เวลาพ่อเพิ่นกินข้าวนี่นั่งขมอเป่าแล้วเด้อพี่น้อง เนี่ย คันพ่อบ่ให้กินนำเด้อเว้ย บ่ยอมเด้อ กระโดดดาวๆ ขอกินเป็นคือหยังนี่ พู้นน่ะ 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 อย่า เดี๋ยวสายไฟขาด มันสิช็อตปากเอาเด้นั่นน่ะ เสียดปากกงดองพู้นเด้นั่นน่ะ โอ้ เล่นผู้เดียวนี่ล่ะ บ่มีไผเล่นนำดอก แม่เล่นนำก็ได้วะ <laughs> เฮ้ย เล่นงุ่มงำงุ่มงำอยู่ผู้เดียวสิเป็นชั่วโมงแล้ว บ่เมื่อยมันแหม มันดื้อหลาย ว่าดื้อก็บ่ดื้อดอกพี่น้อง เขา แนวปล่อยออกข้างนอกบ่ได้เนาะ คันไปเล่นนำหมู่ข้างนอกก็ม่วนแหละ ถ่าให้เพิ่นเฮ็ดหมันก่อนจ้ะ ถ่าให้เพิ่นเฮ็ดหมันอยู่ ก็เก็บคุณทรัพย์ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย คันผู้ใดสิบริจาคซ่อยกันเฮ็ดหมันก็ได้เด้อพี่น้อง เม้นมาได้เด้อจ้ะ <laughs> เอา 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 คันว่าแม่เล่นนำดอก เอาละ บักใหญ่ละ เอาละ ขึ้นบักใหญ่ละ เอาละ เอาละ ดื้อคักดื้อแน่ละพี่น้อง คึกละ คึกละ <laughs> อีกจักหน่อยก็สิขวดขาพ่อซะละ มื้อนี้จับตัดเล็บเด้อพี่น้อง บ่ตัดบ่ได้ เบิ่งแหน่เสื้อน้ำมันน่ะ โอ้ย พู้นน่ะ มีแต่ฮอยเล็บเขาทั้งนั้น อ๋อ อ่ะ อ่ะ เมื่อยบ่ลูก เจ็บบ่ เล่นเมียแล้วก็ฮืดฮาดฮืดฮาดได้หอบเลยนะ หายใจนอนน่ะกรนดังดังพี่น้อง ว่ามันคนอยู่พุ่นเด้ กรนน่ะ กรนโคกโคก มั่งมื้อเที่ยงนี่นะ มั่งบ่ายๆ เนี่ยว่าสิอัดไว้ให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้พี่น้อง เที่ยวหลังก่อนเด้อ ให้เขานอนนี่ก่อน โอ๊ย โอ๊ย ตายแล้วลูกข่อย มื่นตลาดปานนึง ขาหลบแน่พ่อมึงเอ้ย เฮ้ย ขาหลบเข้ามาแน่ กำลังถ่ายคลิป เอาเปิดแล้วบัดนี้ เอา เมียแล้วบัดนี้ เห็นบ่ เซาหาบๆ แล้ว โอ้ย เล่นบ่คือชาวบ้านชาวเมืองเขา พู้นน่ะ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่เล่น เสียงข้างบ้าน พู้น มือน้อยๆ เพิ่นเคลียร์เป็นเป็นเด้อพี่น้อง มือเล็กๆ ก็เคลียร์เป็นเป็น เล่นผู้เดียวม่วน ม่วนผู้เดียวพี่น้อง จักหน่อยนี่เล่นเมียๆ เพิ่นอีหลีนี่ เพิ่นสินะนอนลงปั๊บหลับแล้วเด้ เนี่ย จั่งซี้ล่ะ ครับ นอนแป๊บ หลับเลย เนี่ย แมวส้มตัวเมีย ท้องก็ใหญ่ๆ เด้พี่น้อง แต่ว่าหางคือน้อย ขาคือน้อยแท้บุ ท้องนี่บักใหญ่กินหลายอะนะ แมวจรเด้อจ้ะพี่น้อง เก็บมาจากข้างทางเนาะ เขาป่วยอยู่ ป่วยหัด จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่ พอดีพ่อท่านใจดี ท่านบอกว่าให้เอาไปรักษาเลย รอดมาได้ด้วยเลยเนี่ย <laughs> เหนื่อยแล้วไปละ ไปแล้วเหนื่อยแล้ว <laughs> ไปแล้ว นั่นแหละที่ประจำเขา ที่ตรงนั้นน่ะ คือนอนลงนี่คือหลับเลยนะ น่ะ ที่ประจำเขาแหละพี่น้อง คือนอนลงคือหลับเลยเนี่ย เนี่ย มาแล้ว มาเอานี่มา มานี่ มาหาแม่มา วาดมา มาเร็ว วาด กาแฟมาแล้ว นี่ ตัวไม่ได้เรียกกระโดดลงมาเลย อะไร แม่ไม่ได้เรียกหนู ฮะ เอา พอมันก็เห็นเลยเด้อค่ะ ไล่ เอิ้นมาดู เอิ้นเด็กหญิงวาสนามาดู มา นี่ นี่ เอานี่ไปล่อเขานี่ นี่ป๋าของเขาเล่นอยู่นี่พ่อ นี่แนวเขาเล่นนึงหั่นน่ะ นี่ เขียวๆ น่ะ อันเขียวๆ น้อยๆ เออ โยนลง น่ะ มาแล้ว <laughs> มาแล้ว เออ บ่ทันครบ 8 นาที เจ้า มันครบ 8 นาที นั่นแหละ กาแฟ ไปไหนอีกล่ะ ฮะ วาด เหนื่อยแล้วเหรอลูก เออ อ่ะ แตก หนูขึ้นไปนอนไปลูกไป หนูขึ้นไปนอนไป คนเก่งไป แม่จะนอนแล้ว หนูขึ้นไปนอนไป ได้เวลานอนแล้วนะ ตอนนี้ต้องเล่นระวังนะพี่น้อง เล่นไปเล่นมาเขาหมั่นเขี้ยวเรานะ เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะกัดเรานะ เขาหมั่นเขี้ยวไหม เขาจะแงบเลยนะ ดูพี่วาดนอนเล่นเหนื่อยแล้วหลับแล้ว อันนี้ก็สิขอปิดคลิปเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนนะจ๊ะเนาะ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า